อาจจะชอบในเรื่องไก่ชน ม้าแข่ง สุนัขแข่ง หรือนกบินแข่ง หรือนกร้องอะไรต่างๆ เหล่านั้นเนี่ย จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกกฎหมายให้ได้ประโยชน์ทุกสาขาอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของปศุสัตว์ ในประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นอาชีพการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ แต่การทำเกษตรมิใช่ทำให้ผู้คนได้ร่ำรวยมากขึ้น มีหนี้สินมากขึ้น มีบางครอบครัวเท่านั้นที่ประกอบอาชีพทางการเกษตรแล้วร่ำรวย ผมและพรรคพวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกี่ยวข้องและที่ยืนอยู่ด้วยกันนี้เนี่ยก็คิดร่วมกันว่าถ้าเราทำให้วัวชนหรือสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเพิ่มมูลค่านะครับ เพิ่มมูลค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการกีฬาประกอบกับทางด้านการเมืองก็พูดถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ก็คือทำให้เรื่องของสัตว์เลี้ยงและวัฒนธรรมในบ้านของเราเนี่ยให้เป็นเงินเป็นทอง การทำให้เป็นเงินเป็นทองมันต้องมีการคุ้มครองสัตว์เลี้ยงของเราไม่ให้เจ็บไข้ป่วยโดยไม่มีเหตุผล เราจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องหาผู้รับผิดชอบสัตว์เลี้ยงของประเทศไทยของคนไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์เลี้ยงของเราจะต้องไม่เป็นโรคติดต่อไม่ป่วยนะครับ จึงมี MOU ของรัฐบาลที่เขาเขียนขึ้นนะครับ ก็บอกว่าปศุสัตว์ปลอดภัย ถ้าท่านไปอ่านดูนะครับ ดูเหมือนจะเป็นข้อ 17 หรือข้อ 23 ที่รัฐบาลกำลังจะตั้งขึ้นมาเนี่ยเขาเขียนไว้ ก็ข้อนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาจากการจะทำร่างกฎหมายของพวกเรานะครับ ที่ได้นำมานำเสนอให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง และวันนี้ก็มีความคืบหน้าครับ มีความคืบหน้าในเรื่องของการทำกฎหมายมติคณะรัฐมนตรีที่ออกมา เขาก็ให้กระทรวงเกษตรร่วมรับผิดชอบ และรวมทั้งกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาทำงานพร้อมไปด้วยกับกระทรวงยุติธรรม ก็แสดงว่าโอกาสที่กฎหมายจะเดินหน้าไปนั้นจะมีคนที่มาช่วยเราหลายหน่วยงาน ซึ่งมาวันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าหลังจากเราชนวัวกันเสร็จสิ้นแล้ว ใครมีไอเดียหรือมีความคิดอันใดที่จะเป็นประโยชน์กับกฎหมายกับการส่งเสริม การแข่งขัน การพนัน การถ่ายทอดสด หรือทำให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก รวมทั้งการท่องเที่ยวได้ ผู้คนทั้งหลายมาเที่ยวบ้านเราก็เอาเงินมาจับจ่ายใช้สอย เมื่อการถ่ายทอดถูกกฎหมาย คนทั่วโลกดูแล้วจะทำให้ ตัววัวเนี่ยมีราคาแพงนะครับ สนามก็ไม่ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าตัววัวหรือว่านักกีฬาต่างๆ เพราะการถ่ายทอดไปทีเดียว 150 ประเทศ 160 ประเทศเนี่ย มันจะได้เงินค่าถ่ายทอดมากมาย และผมมั่นใจว่าการป้องกันโรคก็จะต้องตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ประเทศไทยเนี่ยยังขาดวัคซีน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัคซีนปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะครับ ปีหนึ่งต้องทำวัคซีนถึงสองรอบ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าวัคซีนที่มีคุณภาพดีๆเนี่ยมันควรจะทำสักรอบเดียว หรือแม้แต่ในเรื่องของไก่และนกแข่ง ยามที่มีหวัดนกระบาดมาก็ไม่มีโอกาสนะครับ มีโอกาสจะได้แข่งขัน ต้องหยุดการแข่งขัน หรือแม้แต่โควิดเข้ามา